หรูหราราคาถูก segment ใหญ่กับ Camry Hybrid ปี 2017 คันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับดาวที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็วันนี้ดาวพามาดูนะคะ พามาชมรถที่เรียกได้ว่า หรูหราระดับผู้บริหารนะคะ ที่คุณไม่ใช่ผู้บริหารก็สามารถออกรถและจับจองคันนี้ได้นะคะ กับราคาสุดประหยัด 799,000 บาทนะคะ จากราคาปกติ 859,000 บาท ลูกค้าได้ส่วนลดไปเลยนะคะ ถึง 60,000 บาท จากราคาปกติที่เราขายนะคะ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับระบบไฮบริดนะคะ เป็น TOYOTA CAMRY 2.5 HYBRID ปี 2017 รถปีใหม่ ไมล์น้อย ราคาสุดประหยัด จากปกตินะคะ ราคาที่ออกใหม่ในตอนนั้นนะคะ ขายที่ 1,650,000 บาทนะคะ ลูกค้าออกรถตอนนี้ ก็เรียกได้ว่าประหยัดไปได้ถึง 850,000 คุ้มนะคะ คุ้มมากๆเลย เดี๋ยวดาวจะพาไปดูนะคะ รีวิวรอบๆคันของคันนี้กันบ้าง แต่ว่าจะไม่ลงรายละเอียดและ detail เยอะ TOYOTA Camry นะคะ ในตัว Hybrid เนี่ยโลโก้ Toyota จะเป็นสีฟ้า จะแตกต่างกับตัว ปกติธรรมดาทั่วไปนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบ 2 หลอด มาพร้อมกับไฟตัดหมอก แล้วก็ไฟเลี้ยวที่แยกออกมาต่างหากนะคะ ไฟ Daytime Running Light เนี่ยก็จะเป็นตัว LED เป็นกลมๆนะคะ เรียงกันแบบนี้ ล้อแม็กอัลลอยนะคะล้อเดิมจากโรงงาน แล้วก็ตัวนี้นะคะ ยางเป็นยาง 215/55 R17 นะคะ ยางปี 2017 ก็คือเป็นยางที่มากับตัวรถเลย ไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะคะ แล้วก็ดีไซน์การตกแต่งเนี่ยก็จะ เพิ่มลวดลายของโครเมียมมารอบคัน คันนี้นะคะสีเดิมทั้งคัน แล้วก็มี book service คู่มือนะคะ แล้วก็กุญแจสำรองตัวนี้คือครบเลย ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายเป็นไฟเบรก LED แล้วก็มีสัญลักษณ์นะคะตัวไฮบริดเซ็นเซอร์หลังมาให้ 4 จุดด้วยเรียบร้อย ก็สมชื่อของเขานะคะที่เป็น Camry ที่ segment ใหญ่ แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ใหญ่มากๆนะคะ สามารถขนของได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทาง หรือว่าของเล็กๆน้อยๆที่เราพกติดรถไว้ตลอด ภายในนะคะก็ให้กลิ่นอายความเป็นผู้บริหาร ขึ้นไปนั่งปุ๊บนะคะ รู้สึกเลย CEO แน่นอน ต่อให้ลูกค้านะคะไม่ได้เป็นผู้บริหารก็สามารถขับรถคันนี้ได้ในราคาที่ประหยัดขึ้น เบาะภายในก็ตกแต่งนะคะ เป็นเบาะหนังแท้ทั้งคัน แล้วก็มีแอร์นะคะ ปรับแยกที่เบาะนั่งแถวหลังให้ด้วย ถ้าลูกค้าส่องลงไปนะคะ ข้างล่างจะมีไฟสีฟ้าด้วย เวลาที่ของหล่นนะคะ กลางคืนอาจจะมืดนิดนึง ตัวนี้ก็จะมีไฟส่องให้ สำหรับคันนี้นะคะไมล์วิ่งอยู่ที่ 78,319 กิโลเมตรในรถปี 2017 เดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ฟังนะคะ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าดาวสตาร์ทรถไม่ติดหรือเปล่า เพราะมันเป็นระบบไฮบริดนะคะ เครื่องมันจะเงียบ เหมือนเราไม่ได้สตาร์ทเลย ก็คือไม่ได้ยินเสียงเครื่องอะไรเลย ภายในนะคะ นี่มาแล้ว มีระบบ Navigator นะคะ เป็นระบบนำทาง แล้วก็ กล้องหน้า ตัวนี้จะเป็นส่วนของ ไฟ2ห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ความใหม่ของเขาดูจาก ที่บังแดดพลาสติกนะคะ ยังไม่ได้แกะออก พวงมาลัย multifunction แล้วก็ เบาะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้า Cruise Control นะคะสำหรับคนที่ชอบความเร็วนะคะ แล้วก็จะสามารถ turn เกียร์เร่งความเร็วได้ ปรับเบาะนะคะ เราสามารถปรับได้จาก ที่แผงประตูฝั่งคนขับก็ได้นะคะ ภายในตกแต่งด้วยลายไม้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 แล้วก็ ในตัวไฮบริดนะคะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าประหยัดพลังงานนะคะ ประหยัดน้ำมันตัวนี้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 4.0 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร จากปกตินะคะ ในรถทั่วไปที่ไม่ใช่ไฮบริดเนี่ยจะอยู่ที่ 6.4 ก็คือประหยัดไปได้เยอะเลย ห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเดิมหมดเลยน็อตที่ฝากระโปรงก็ไม่ได้ขยับมา แล้วก็จุดแต้มนะคะ จุด make art ก็คือยังอยู่ในตำแหน่งเดิมทุกอย่างแม้กระทั่งตัวกิ๊บน็อตนะคะ ถ้ารถที่เคยแกะมาก็จะมี ร่องรอย แล้วก็ฝากระโปรงหน้านะคะ ก็จะเป็นโช้คก็คือใช้งานง่าย ตัวฉลากที่มากับโรงงานทุกอย่างของตัวรถนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิม สำหรับใครที่สนใจนะคะ TOYOTA Camry 2.5 Hybrid รถปี 2017 คันนี้ ราคานะคะจากราคาปกติ 859,000 บาทนะคะ ดาวพามารีวิวใหม่ในราคาที่เรียกได้ว่าหลายๆคนนะคะ ต้องถูกใจอย่างแน่นอนกับราคา 799,000 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูตัวรถนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรา ตั้งอยู่บนถนนชยางกูลทางเส้นออกไปอำนาจเจริญนะคะ เปิดทุกวัน วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ลูกค้าอาจจะอยากเข้ามาดูตัวรถสามารถเข้ามาได้นะคะ ยังเปิดรองรับลูกค้าอยู่ อยากจะดูตัวรถเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าสอบถามเงื่อนไขก็สามารถโทรหาเราได้ที่เบอร์ 094-732-1661 นะคะเบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้ วันนี้นะคะก็ค่ำแล้วเราต้องขออนุญาตนะคะ ลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
วิธีลงทะเบียน 5 ขั้นตอนง่ายๆ สำหรับรับสิทธิพิเศษและส่วนลดสูงสุด 20,000 บาท จากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ 1. สแกน QR Code และกดเพิ่มเพื่อน 2. กดลงทะเบียนหรือกดที่โปรโมชั่นดูรถสวยเข้าใหม่ 3. ลงทะเบียนผ่านแอปที่ต้องการ 4. ใส่ข้อมูลลงในช่องเพื่อทำการลงทะเบียนและกดตกลง 5. เลือกรถคันที่ต้องการรับโปรโมชั่น และกดรับส่วนลดทันที เท่านี้การลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษ และส่วนลดจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม สามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ